สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ข่าวเที่ยง เอ็น บี ที News นะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ อยู่กับคุณเชอรี่ ปัทมพร หานชาญชัย ผมพีชจิรพัฒน์อุดมศิริวัฒน์ ทีมงาน เอ็น บี ที News และล่ามภาษามือวันนี้ คุณอัฐกาเที่ยงปรีชารักษ์ครับ
ค่ะข่าวเที่ยงวันนี้นะคะเริ่มกันที่กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐบาลไทยและอินเดียค่ะเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุจากอินเดียให้ประชาชนได้กราบสักการะเป็นครั้งแรกในประเทศไทยเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้เชิญชวนประชาชนนะคะกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะจากอินเดียโดยในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขบวนอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะจากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครไปยังมณฑลพิธีท้องสนามหลวง วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ถึง สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา เปิดให้ประชาชนกราบสักการะณมณฑลท้องสนามหลวงกรุงเทพมหานคร วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกา มีพิธีทำบุญตักบาตร วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ถึง สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา พิธีเจริญพระพุทธมนต์ช่วงเย็นของทุกวัน ส่วนวันที่ ห้าถึงแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ณ หอคำหลวงอุทยานหลวงราชพฤกษ์ จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ สิบถึงสิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ณ วัดมหาวนาราม วัดป่าใหญ่ จังหวัดอุบลราชธานี และวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ณ วัดมหาธาตุวชิระมงคล วัดบางโทง จังหวัดกระบี่